คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ เฉินฟุบตัวลงบนอกนิ่มของคนร่างเล็กอย่างหมดแรง เสียงลมหายใจหอบแรงสาดลดข้างหูของฟอยจนรู้สึกจั๊กจี้จนต้องหันไปมอง เจ้าตัวเล็กแอบเหลือบมองดูแท่งรักที่หดตัวลงอยู่สงบนิ่ง ยิ่งรู้ว่าคนตัวเล็กแอบเหลือบมองมัน เฉินก็แกล้งทำเป็นเบ่งตัวให้มันขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้ง จนทำให้ตัวเล็กสะดุ้งตื่นเพราะตกใจ เฮ้ย <laughs> ตัวเล็ก เมื่อเห็นฟอยสะดุ้งสุดตัวแล้ว รีบคว้าเอาผ้าห่มมาคลุมหน้าตัวเอง ก่อนจะแหกปากร้องเสียงดังลั่นด้วยความตกใจและเขินอาย เฉินก็หัวเราะลั่นพร้อมกับกระโจนเข้าล็อกเจ้าตัวเล็ก อย่างกับมีแรงเหลืออยู่อีกเหลือเฟือ เขากอดตัวเล็กแน่นจนสุดแรง จนอีกฝ่ายพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาหายใจให้พ้นจากผ้าห่มหนา ตัวเล็กโผล่หน้าออกมา พลางกระพริบตาปริบๆ ทำท่าเหมือนจะร้องไห้ เฉินจึงบรรจงหอมแก้มนิ่มๆนั้นอย่างนุ่มนวลปล่อยได้แล้ว ได้ยินไหม <laughs> ปล่อย ตกลงจะโกรธหรือว่าจะหัวเราะเนี่ย <laughs> ก็มันจักจีนี่ <laughs> ตัวต่อพายแล้ว ไปได้แล้ว เฉินแกล้งเอาคางสักๆของเขา ถูไถไปมาบนแก้มนิ่ม ของตัวเล็กอย่างแรงจนร้องเสียงหลงก่อนจะถอยออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อสังเกตเห็นผิวแดงช้ำบนสองแก้มนวล เพราะเขาคงแกล้งตัวเล็กแรงเกินไป เจ้าตัวเล็กหลับตาปริบๆ เมื่อเห็นตัวโตหยุดหยอกล้อลงไปกระทันหัน ปากสีแดงสดเผยออกให้เห็นรอยช้ำที่เขาฝากเอาไว้ ด้วยแรงแห่งอารมณ์รักร้อนแรงที่ผ่านมาทำให้สงสารตัวเล็กจนแทบขาดใจ แล้วช่องทางรักสีหวานนั้นเล่า จะบอบช้ำสักแค่ไหน ตัวเล็กพักผ่อนนะครับ มานี่มา เดี๋ยวผมจะกอดตัวเล็กเอาไว้ทั้งคืนเลย ดีไหมครับ แบบนี้จะหายใจไม่ออกนะสิ กอดแบบไหนดีนะ เอาผ้าห่มออกก่อน อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม เฉินค่อยๆคลายผ้าห่มที่ม้วนตัวของตัวเล็กออก เหลือเพียงร่างกายล่อนจ้อน แล้วดึงเอาร่างนั้นมากอดเอาไว้แน่น โอ้ แบบนี้โป๊เด้ โอ้ แบบนี้ดีจังเลยตัวเล็กแนะนำดีมาก เรากอดกันทั้งคืนแบบนี้เลยนะ ดีหรือเปล่าครับ ไม่เอาหรอก ปล่อย ไม่ทันแล้วไม่ปล่อยหรอก หลับดีกว่า <laughs> ตัวโตแกล้งนอนหลับนิ่งไปนานมาก ฟอยขยับตัวไปมา พร้อมกับเขย่าตัวเขาเท่าไหร่ก็ยังอยู่นิ่ง จากนั้นไม่นาน เจ้าตัวเล็กตัวน้อย ก็พลอยหลับตามไปในบัดดล ห้องนอนสีน้ำตาลเข้ม เมคาเดินลัดเลาะมาตามริมสระว่ายน้ำขนาดกลางของแก๊งอินทรีเหล็ก หลังจากที่รับประทานอาหารเย็นเสร็จ ก็ขอตัวออกมาเดินรับลมเย็นในยามค่ำคืนของสถานที่ที่มีแต่ป่าและภูเขาล้อมรอบไปหมด ที่นี่ช่างเงียบสงบ แตกต่างจากมังกรเพลิงโดยสิ้นเชิง มองไปรอบๆแล้ว หวนให้นึกถึงบ้านที่อยู่ที่นั่นขึ้นมาจับใจ ที่ที่ตอนนั้นเคยมีทุกคนอยู่กันพร้อมหน้า อินทรีค่อยๆเดินตามหลังมา พลางส่งสายตาแอบมองเมคาในทุกย่างก้าว ผู้ชายที่สง่างาม ใบหน้าเรียวสวยได้รูป ริมฝีปากกระจับสีชมพูอ่อนหวาน ผิวสีขาวจัด ที่ไม่ใช่ขาวซีด แต่ขาวอมชมพูระเรื่อแบบลูกเชอรี่สด ในตาคมกริบหวั่นไหวทุกครั้งที่ได้เผลอไปจดจ้องมองตา ในขณะที่อินทรีกำลังหลงไหล ในเทพบุตรที่หล่อยังกับถูกเสกออกมาจากภาพวาด เขาก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อจู่ๆเมคาก็กลับรู้ตัวซะแล้วว่ามีใครแอบเดินตามและจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่กระพริบตา อินทรีแกล้งทำเป็นชมนกชมไม้หันซ้ายแลขวาแบบดื้อๆแต่มันก็คงไม่ได้ผล เพราะคนอย่างเมคา ไม่ใช่คนที่หลอกล่ออะไรได้ง่ายๆอย่างกับเด็กเล็กๆอย่างกับฟอยเพื่อนรักของเขาซะที่ไหน สวัสดีครับ เจ้าอินทรีเหล็กจึงต้องตัดสินใจเอ่ยคำทักทายออกไปในที่สุด ก่อนจะฉีกยิ้มกว้าง เมื่อถูกสายตาดุดันจิกแทงเข้ามาที่ดวงตาแสนเจ้าเล่ห์ของเขาไม่วางตาเช่นกัน เมฆากอดอกแน่นวางท่าเอาเรื่อง อย่างกับจะคาดคั้นให้อีกคนนั้นอธิบายออกมาว่าเดินตามเขามาทำไมถึงที่นี่ ลมแรงนะครับ สวมเสื้ออีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวจะเป็นหวัด นี่ อินทรีแกล้งเนียนถอกเสื้อแจ็คเก็ตสียีนที่ตัวเองสวมอยู่คลุมเข้าที่ไหล่ของเมคาอย่างถือวิสาสะ เมคามองตามมือหนา ที่พอสวมเสื้อคลุมลงที่ไหล่ให้แล้วก็ทำเป็นโอบเบาๆก่อนจะรีบชักมือออกไปยืนล้วงกระเป๋ากางเกงเท่ๆแล้วแหงนหน้าขึ้นมองไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวรายล้อมอยู่บนแผ่นฟ้าเต็มไปหมด ท้องฟ้าที่นี่ เหมือนกับที่มังกรเพลิงไหมครับ เมคาแหงนหน้าขึ้นมองดวงดาวระยิบระยับ อยู่บนท้องฟ้าตามที่เมคาเอ่ยถาม ท้องฟ้าที่นี่ช่างสวยงามเห็นดวงดาวได้ชัดเจนยิ่งกว่าที่ไหนๆในเนเวอร์แลนด์ ก่อนจะหันกลับมามองใบหน้าหล่อเหลาของคนข้างๆ ที่ยืนสองมือล้วงกระเป๋า เผยรอยยิ้มอบอุ่นละมุนละไมจนหัวใจของเขาสั่นไหวตามไปอย่างไม่รู้ตัว อินทรีเดชดำรง ฉันมายืนอยู่ข้างๆนายอย่างหน้าตาเฉย เรามาถึงจุดนี้ที่เรากลายเป็น คนของผู้ชายคนนี้ทั้งตัวและหัวใจได้ยังไงกัน ยิ่งพอนึกถึงคำพูด ของคนคนนี้ที่ว่า เรา จะได้เข้าไปอยู่ในตำแหน่ง เมียของท่านเขาแล้ว หัวใจของเมคาก็ยิ่งสั่นไหวเต้นละรัว ใครเลยจะคิด ว่าคนอย่างเมคา จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของใครสักคน แม้แต่เขาเองก็ยังไม่เคยคิดมาก่อน ยิ่งมองร่างแกร่งที่ยืนอยู่ข้างๆเขาแล้ว ยิ่งทำให้เขา จิตใจหวั่นไหวสับสนยิ่งนัก ต่อจากนี้ไป เราจะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ที่นี่ จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ